จะจัดงานปีต่อไปเรียนเชิญครับแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปหมู่ทั้งหมดเลยนะ
ดีดี
ทั้งหมดทั้งห้องเลยไม่อยู่ตรงไหนก็แต่นะอยู่ให้เต็มเลยออกมาหลังจากมอบธงเรียบร้อยแล้วนะครับนะอาจารย์ภาวินีเสนอแนะมาว่าเราน่าจะถ่ายรวมทั้งหมดเลยมันนั่งมั่งยืนมั่งอะไรตรงเนี้ยนะเดี๋ยวให้ผมถ่ายวิดีโอ
ปีนี้มากี่คน
เดี๋ยวดูปีนี้มา100 กว่าคนเดี๋ยวกำลังเช็คอยู่100
100 กว่า
กว่า100 กว่าเยอะ เชิญครับพี่น้องสมุทรสาครบนเวทีสมุทรสงครามบนเวทีครับเชิญเร็วหน่อยครับเชิญครับเชิญครับ พี่น้องสมุทรสงครามตั้งหัวหน้ามาด้วยนะตั้งตัวแทนมารับด้วยมาพูดหน่อยนึงเชิญครับเชิญครับเชิญครับ เวลาได้กระชับเลยนะนักร้องรอเยอะเลย เฮ้ยดูแลสุริยาเลยเว้ย ถ้าสุริยามาใครไม่มาน่าดูนะบอกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
สุริยาต้องมาเยอะ ราชบุรีด้านล่างราชบุรี ราชบุรีตรงกลางเฮ้ยราชบุรีตรงกลางนี่ ครับจะได้วิธีนะมึงชอบพูดก่อนพูดก่อนพูดก่อนก่อนเดี๋ยวให้มาพูดก่อน
ก็ ขอบใจครับพี่น้อง เป็นครูนครปฐมรุ่น 14 นะครับที่เราได้ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในการจัดกิจกรรมวันนี้ก็เป็น ครั้งที่ 31 นะครับที่เราได้ ร่วม กันจัดนะครับก็อย่างที่ท่านเสน่ห์ได้บอกแล้วว่าเราคงจะ จัดกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือสักคนสองคน ปีหน้าก็ เป็นหน้าที่ของเพื่อนเราสมุทรสงครามในการที่จะ ร่วมเป็นเจ้าภาพก็ ในนามของ สมุทรสาครนะครับก็ขอส่งมอบธง อย่างที่กาญจนบุรีมั่งทำไว้พอดีว่าปีนี้ผมไปทำเสาทำเสาให้เป็นสแตนเลส ให้มั่นคงถาวรที่จะ ยืนยาวต่อไปนะครับนอกจากนี้ก็ ขอเชิญสมุทรสงครามได้รับธงจากสมุทรสาครเพื่อไปดำเนินการต่อครับ
มอบเลยมอบตบมือ โอเคถ่ายรูปยังเรียบร้อยอ้าวคุณลูกค้ามีอะไรจะพูดต่อพูดเลย
ก็สมุทรสงครามยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับวันนี้ได้รับมอบธงแล้วก็พร้อมเต็มที่พร้อมเปล่าครับพี่น้องสมุทรสงครามเพื่อนๆ นี่เป็นประจักษ์พยานว่าปีหน้าพบกันที่สมุทรสงครามคิดว่าปีหน้า สมุทรสงครามอยากจะได้ไปจัดบริเวณชายทะเลครับชายทะเล
เฮ้ยกูฝากนิดนึงกูระวังไอ้เกิด
ถ้า
มันไม่มา
มา
เฮ้ยมีค้างคืนต่อจากทะเลมีค้างคืนไหม
ค้างคืนไหมแล้วแต่แต่ละท่านครับได้
เอาค้างเลยเอาค้างเลย
คิดว่าจะจัดชายทะเลให้นะครับจะพยายามแล้วก็
เอ้ยเอาค้างคืนเลย
ถ้า มีท่านะ ถ้าเรามีวัคซีนแล้ว
เอาค้าง เอาค้างเลย
สบายมากไม่ต้องกังวลแบบปีนี้นะครับปีนี้สงสาร
เนี่ย ไอ้คนนี้มันก็บอกว่าค้างเลยค้างเลย
ทราบข่าวว่าร้อน นะครับแจ้ง
ค้างเลยสุรพลก็บอกค้างเลยค้างเลย
จะทำได้
ค้างเลยค้างเลย ค้าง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 คืนค้าง
ค้างคืนได้แจ๋วเลยโอเค
ค้างเพราะว่าเราไม่เคยค้างคืน
มี เพื่อนๆสมุทรสงครามถามว่าเราต้องการแบบนี้หรือชายทะเลดีครับใครต้องการแบบนี้ยกมือขึ้นครับ เอาบรรยากาศไม่ ขออะไรนะไม่ได้ ว่าสมุทรสาครนะเป็นสิทธิของแต่ละจังหวัดใครต้องการชายทะเลครับ ยินดียินดีนะเพื่อนสมุทรสงคราม ปีหน้า ถ้า70 ปีแล้วถ้าพวกเรามาพวกเราคิดว่าเราจะแจกไม้เท้าไว้ให้ ถ้า80 ปีเราจะแจกวินแชร์คนละคัน
ดีดีดี
ใช่ไหมพี่น้องสมุทรสงครามเพื่อนๆเต็มที่ปีหน้าพบกันที่สมุทรสงครามถ้าไม่ลืมธงนี้ ขอบคุณสมุทรสาครมากเลย เห็นนครปฐมกับสมุทรสาคร โอ้มีเด็กเจอไหมล่ะ แหม ปีหน้านะกับโดยเฉพาะสมุทรสาครกับนครปฐมเนี่ยทำไว้ได้ดีมากผมอยากจะได้ เพื่อนๆที่มีกลุ่ม นะครับที่มีกลุ่มในไลน์เนี่ยได้แจ้งยอดมาสมุทรสาครกับสมุทรสงครามเนี่ยดีมากเลยแจ้งยอดไปให้ใกล้เคียงนะครับไปที่สมุทรสงครามเราจะยินดีพร้อมต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับขอบคุณล่วงหน้าครับ
เอ๊ะ
ครับ
ต่อเพียงต่อเลย ไม่มีเดี๋ยวเชิญเพื่อนมาถ่ายรูปนี้ตรงกลาง
ไม่ใช่ผมครับเลยครับ
สมุทรสาครมาตรงนี้ ข้างหลังเยอะเลยหลังเยอะเลย
ข้างหลังยืนครับยืนหน่อยครับยืนหน่อย ขออภัยนะครับลุกขึ้นยืนหน่อยครับยืนครับ
มาเลยถ่ายเลย
ข้างหลังยืนนะครับยืนนะครับยืนลุกขึ้นยืนครับก็จะเห็นหน้าท่านอยู่ในกล้องครับ
ดัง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 
ครับ
ขอบคุณมาก
ตอนนี้มันเสียดายไหมมันไม่มา